สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด็ดลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่ประจำวันเหมือนเคยครับกับผมแอดมิน Sir-Oh หากคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกันครับ วันนี้มันก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับที่ผมหยิบยกมาฝากเพื่อนๆกันไม่ว่าจะเป็นกรณีการแข่งขันระหว่างทางแมวดำซันเดอร์แลนด์กับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่สุดท้ายแล้วลงเอยด้วยผลเสมอกันไปสองประตูต่อสองแถมทีมของทางเดอะกันสเนอร์มาเจอทีเด็ดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเรียกได้ว่าทิ้งสองคะแนนไปแบบต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียว ด้านฝั่งของทีมเราที่จะเผชิญหน้ากับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจหลายต่อหลายอย่างที่ผมจะหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกัน ด้านอาร์เนอร์สล็อตกุนซือดัชแมนของเราก็มีการออกมาสวนกลับทางเวนรูนี่ที่มีการออกมาจิกกัดตัวของทางเวอร์กิลฟานไดก่อนหน้านี้ก่อนที่สุดท้ายแล้วเราจะให้ได้เห็นอดีตดาวยิงระดับตำนานของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเป็นฝ่ายหมอบด้วยตัวของเขาเอง รวมไปถึงกรณีการมีการออกมาขอโทษขอโพยกับตัวของทางครอนอร์แบดลี่แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเราที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกินในการแข่งขันนัดล่าสุดกับทางเรอัลมาดริดจนทำให้ตัวของทางทรอยดีนี่อดีตดาวยิงของทางแตงอารวาสวัตฟอร์ดได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูและเคยประกาศเลยว่าตัวของทางแบรดลีย์นั้นไม่ได้ทำผลงานโดดเด่นสมควรที่จะเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเลยด้วยซ้ำแต่ในตอนนี้เขาต้องยอมรับว่าขอกลืนน้ำลายของตัวเองลงไปหลังจากผลงานของทางแบรดลีย์ได้พิสูจน์ขึ้นมาให้เห็นแล้วภายในสนามนั่นเอง ทีนี้เราจะไปไล่เรียงกันแต่ละประเด็นเลยครับเพื่อนๆเริ่มต้นจากผลการแข่งขันในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากทางซันเดอร์แลนด์มีการเปิดสนามสเตเดียมออฟไลท์ของพวกเขาต้อนรับการมาเยือนของทางปืนใหญ่อาร์เซนอล แต่กันสเนอร์เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงแบบสุดๆแต่เมื่อคืนนี้พวกเขาก็ถูกลูบคมไปก่อนครับหลังจากทางซันเดอร์แลนด์ได้ประตูขึ้นนำจากทางแดนบัลลาร์ดตั้งแต่นาทีที่สามสิบหกของการแข่งขันแต่ก็ตามสไตล์ของทางอาร์เซนอลเลยครับพวกเขากลับมาได้ยิงคืนรวดเดียวสองประตูจากทางบูกาโยซาก้าและอีกหนึ่งลูกจากทางเรอันโดรทรอสซาแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้อาศัยลูกตั้งเตะเลยก็ตามที เกมที่ทำท่าดูเหมือนว่าจะลงเอยด้วยสามคะแนนของทางฝั่งอาร์เซนอลอยู่แล้วแบบรอมรอแต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สี่ปาฏิหาริย์ของทางฝั่งทีมเจ้าบ้านก็เกิดขึ้นหลังจากพวกเขามาทำประตูตามตีเสมอได้สำเร็จคราวนี้มาจากฝีเท้าของตัวโจ๊กเกอร์ที่ถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองอย่างทางไบรอันบอมบี้มาทำประตูตามตีเสมอให้กับพวกเขาได้สำเร็จส่งผลให้สุดท้ายแล้วเกมนี้ลงเอยด้วยการเสมอกันไปสองประตูต่อสองช่วยให้ทางซันเดอร์แลนด์รอดตัวไปได้แบบน่าเหลือเชื่อ และจากผลการแข่งขันดังกล่าวข้างต้น ก็ทำให้ปัจจุบันอาร์เซนอลยังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตาราง เก็บไปแล้ว ยี่สิบหก คะแนนจาก สิบเอ็ด นัดแรก โดยอาร์เซนอลแม้ว่าพวกเขาจะสามารถทำคะแนนหนีห่างทีมของเราออกไปได้เป็น แปด แต้มแล้ว แต่ต้องไม่ลืมว่าทางลิเวอร์พูลของเรายังเหลือเกมในมือมากกว่าอีกหนึ่งนัด ดังนั้นหากเราสามารถที่จะคว้าชัยชนะเหนือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนนี้ได้ ก็จะเป็นการบีบช่องว่างลงมาให้เหลือเพียง ห้า คะแนน แต่โจทย์ใหญ่ที่สุดก็คือเราจะต้องบุกไปเก็บชัยชนะที่เอติฮัดสเตเดียมให้ได้นั่นเอง ไหนๆก็พูดพาดพิงมาถึงเกมการแข่งขันระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันบ้างดีกว่าว่ามันมีสถิติอะไรที่น่าสนใจในการเผชิญหน้าระหว่างทีมของเรากับทางเรือใบสีฟ้ากันบ้าง เพื่อนๆอาจจะไม่ทราบว่านี่เป็นการพบกันนัดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วระหว่างทั้งสองทีม โดยในสถิติอดีตที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลของเราเรียกได้ว่าข่มกว่าค่อนข้างที่จะหลายเท่าตัวกันเลย คว้าชัยชนะไปได้ เก้าสิบห้า ครั้ง ส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นคว้าชัยชนะไปได้เพียงแค่ ห้าสิบสอง ครั้ง แล้วหากเรานับเฉพาะในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลก็เก็บชัยชนะไปได้ ยี่สิบสาม ครั้ง จากการพบกัน ห้าสิบหก นัด หรือเรียกได้ว่าเกินครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียว เสมอกันไป ยี่สิบเอ็ด นัด และแพ้เพียงแค่ สิบสอง เกมเท่านั้น แล้วหากเราส่องลงไปให้ลึกกว่านั้นอีกครับเพื่อนๆ นับเฉพาะเกมที่ทีมของเราเป็นทีมเยือน ในส่วนนี้กลับเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ดีกว่า เมื่อพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ สิบ เกม ทีมของเราคว้าชัยชนะได้แค่ ห้า เกม และเสมอกันไป สิบสาม นัด แต่หากเราย้อนกลับไปดูการเผชิญหน้ากันของทั้งสองทีมในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วสำหรับเกมพรีเมียร์ลีก พวกเราสามารถจะเก็บชัยชนะมาได้แบบไปกลับกันเลยทีเดียว ซึ่งนั่นคือสถิติที่เท่ากันกับจำนวนครั้งที่พวกเขาพ่ายแพ้ให้กับทีมของเรา สิบสอง นัดก่อนหน้านั้นมามัดรวมกัน นอกจากนี้ชัยชนะของทีมเราเหนือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วทำให้ทีมของเราในตอนนี้กำลังลุ้นสถิติการคว้าชัยชนะในการบุกไปเยือนพวกเขาติดต่อกันได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทีมของทางกวาร์ดิโอลาเองก็เก็บแต้มในพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยทำคะแนนไป สี่สิบสอง แต้มจาก สิบเก้า เกมโดยในช่วงเวลาเหล่านั้นซิตี้มีช่วงที่พวกเขาชนะ เก้า จาก สิบ เกมที่เอติฮัดสเตเดียมอีกด้วยเรียกได้ว่าผลงานในบ้านของพวกเขาค่อนข้างที่จะร้อนแรง และนับตั้งแต่เดือนเมษายนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือทีมที่ทำผลงานได้คงเส้นคงวามากที่สุดในพรีเมียร์ลีกโดยเก็บไปแล้วถึง สี่สิบสอง คะแนนจาก สิบเก้า นัด โดยคว้าชัยชนะได้ สิบสาม เกม เสมอ สาม นัด และแพ้เพียงแค่ สาม นัดเท่านั้น รวมไปถึงการคว้าชัยชนะ เก้า จาก สิบ เกมในบ้านดังกล่าวข้างต้นด้วย ลิเวอร์พูลของเราจำเป็นต้องอาศัยพึ่งพาผู้เล่นตัวหลัก โดยเฉพาะในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพราะเขาคือคนที่มีสถิติกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ดีที่สุดนั่นเอง หลังจากยิงประตูใส่พวกเขาไปแล้วถึง เก้า ลูก และทำไป หก แอสซิสต์ แล้วหากเราไปดูรายละเอียดเชิงลึกก็จะเห็นว่าซาลาห์มีส่วนร่วมในการทำประตู สิบห้า จาก ยี่สิบ ประตูหลังสุดที่เราทำใส่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นการที่เขายิงประตูเอง หรือการจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีม ส่วนตัวสตาร์เด่นของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นคงจะหนีไม่พ้นทางเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ที่กดแล้วถึง เก้าสิบแปด ประตูจาก หนึ่งร้อยเจ็ด เกมที่เขาลงสนามในพรีเมียร์ลีกและกำลังใกล้ที่จะยิงได้ครบ หนึ่งร้อย ประตูเร็วที่สุด ซึ่งปัจจุบันเป็นสถิติของทางอลันเชียเรอร์ที่ทำเอาไว้ที่ตัวเลข หนึ่งร้อย กับอีก ยี่สิบสี่ นัด ฝั่งลิเวอร์พูลของเรายิงประตูไม่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นจาก ห้าสิบสอง นัดในเกมลีกหลังสุด นั่นคือเกมที่เราพ่ายแพ้ให้กับทาง Nottingham Forest หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ หนึ่ง ปีกว่าๆมาแล้ว ขณะที่ผู้เล่นคนสำคัญอย่างทางเวอร์กิลฟานไดและโดมินิกโซบอสไลคือนักเตะเพียงแค่สองคนของทีมเราที่ลงเล่นครบนาทีในเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ผลงานส่วนตัวของทางซาร่าเราจะกลับมาดูกันนะครับ เพราะเขาเองก็มีโอกาสลุ้นขึ้นไปทาบสถิติเทียบเท่ากันกับทางเวนรูนี่ในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการทำประตูให้กับสโมสรเดียวในพรีเมียร์ลีกซึ่งปัจจุบันซาร่าอยู่ที่ตัวเลข หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประตูกับอีก แปดสิบแปด แอสซิสต์ ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าความเชื่อมโยงระหว่างทั้งสองทีมในการกลับมาเผชิญหน้ากันในครั้งนี้นั้นมันจะมีหลายเรื่องราวให้เราต้องจับตาดู แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่างไรก็ตามทีมของเราจำเป็นต้องบุกไปคว้าชัยชนะเหนือพวกเขาให้ได้ หากหวังจะกลับมาสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์ให้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูบทสัมภาษณ์ของทางฟลอเรียนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังที่เพิ่งจะย้ายจากทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาอยู่กับทีมของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นทำให้การบุกมาเยือนที่เอติฮัดสเตเดียมในคืนวันนี้นั้น จะเป็นครั้งแรกที่ตัวของทางเวียตมีโอกาสได้มาบุกเยือนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และมันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าพอเหมาะพอเจาะเสียเหลือเกิน หลังจากมันจะเป็นเกมการแข่งขันนัดสุดท้ายก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติประจำเดือนพฤศจิกายน นั่นจึงทำให้ตัวของทางเวียตเองก็มีการพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมของเขาสำหรับการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ แน่นอนว่าผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมนะ พวกเขาบอกกับผมว่าเกมนี้มันจะยากมาก เวียตกล่าว นั่นเป็นเพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่เน้นการครองบอลและเราจะต้องวิ่งกันเยอะมากขึ้นด้วย ผมคิดว่าเกมกับทางเรอัลมาดริดเราได้แสดงให้เห็นถึงพลังงานที่ถูกต้องและอยู่ในระดับเดียวกันกับเกมที่เราจะต้องเผชิญหน้าในวันอาทิตย์นี้ด้วย มันจะเป็นบททดสอบที่ดีและเราจะพร้อมลงแข่งขันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ผมคิดว่าเราจะต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้นเกมนะ เหมือนในการแข่งขันนัดที่แล้ว ที่เราเองก็ทำได้ดีในจังหวะการดวลกันกับคู่แข่ง เราใส่ความพยายามลงไปมากเพียงพอในการต่อกรกับเรอัลมาดริดซึ่งนั่นคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เราคว้าชัยชนะมาได้ การแข่งขันมันสูงมากเลยนะ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราสามารถจะแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาภายในสนามได้ อย่างไรผมก็คงต้องบอกเลยว่าบรรยากาศที่แอนฟิลด์นั้นมันเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากที่สุดนับตั้งแต่ที่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่เลย ผมสนุกมากกับการที่แฟนบอลได้เฉลิมฉลองกับทุกการกระทำของเรา และรู้สึกขอบคุณที่พวกเขาสนับสนุนเราแบบนั้น นั่นคือสิ่งที่เราตั้งตารอค่ำคืนแบบนั้นต่อไปอีกในอนาคต แต่ในเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมันจะแตกต่างออกไป เพราะเราต้องบุกไปเยือนในฐานะทีมเยือน ทางนี้เวียตยังได้พูดต่อไปถึงบทบาทของเขาในสนามโดยแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความมุ่งมั่นของเจ้าตัวอีกด้วย ก่อนอื่นเลยผมรู้สึกสนุกที่ได้ลงเล่นนะ เพราะผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ลงเล่นไหม ดังนั้นผมจึงมีความสุขทุกครั้งที่ผมได้ลงสนาม ผมแค่เล่นไปตามตำแหน่งที่ผู้จัดการทีมมอบหมาย แน่นอนว่าผมเองก็คุ้นเคยกับตำแหน่งปีกซ้ายด้วยนะ เพราะผมเองสามารถจะลงเล่นได้ในหลากหลายตำแหน่ง จะเป็นทางซ้ายก็ได้ หรือตำแหน่งเบอร์สิบก็ดี ผมก็แค่พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วเอาความสำคัญของทีมมาเป็นที่ตั้ง ผมคิดว่าในตอนนี้ผมมีความเชื่อมโยงการลงเล่นกับเพื่อนร่วมทีมที่ดีภายในสนาม แน่นอนว่าตัวเลขเรื่องการทำประตูหรือแอสซิสต์นั้นมันอาจจะยังออกมาไม่ดีนะ แต่ผมก็พยายามอย่างดีที่สุดในทุกๆเกม นั่นคือสิ่งที่ผมทำมาเสมอ และผมก็มีความสุขที่สามารถจะสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ หวังว่าในสัปดาห์หรือในเดือนต่อๆไป เราจะยิงได้มากขึ้น แต่สำหรับผมแล้วผมจะพยายามช่วยเหลือด้วยจุดแข็งที่ผมมี เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็มีการให้สัมภาษณ์เปิดใจหนึ่งในผู้เล่นคนใหม่ของเรากันไปแล้ว คราวนี้เราจะขยับมาดูในรายของทางฮูโก้เอกิติเก้อีกหนึ่งศูนย์หน้าที่เราก็เพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยเช่นเดียวกัน และเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเสียด้วย อย่างไรก็ตามหนึ่งในประเด็นที่ก็ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางก็คือการแย่งชิงตำแหน่งภายในทีม และในตอนนี้ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงทีมชาติสวีเดนก็สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมของเราได้แล้วในสัปดาห์นี้ นั่นจึงทำให้เกิดเครื่องหมายคำถามตัวโตๆเลยว่าในเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นมันจะต้องเกิดการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งระหว่างตัวของเขากับทางอิซักโดยตรง อย่างไรก็ตามเมื่อถูกสอบถามว่าการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งในแนวรุกของทางลิเวอร์พูลนั้นมันเป็นเช่นไรกัน ตัวของทางเอกิติเก้ก็ตอบกลับมาเรียกได้ว่ามีความเป็นมืออาชีพและมีทัศนคติที่ดีแบบสุดๆกันไปเลย ผมไม่คิดว่าการใช้คำว่าการแข่งขันกันมันจะเป็นคำที่ถูกต้องหรอกนะ เอกิติเก้กล่าว คุณต้องไม่ลืมว่าพวกเราคือทีมเดียวกัน แน่นอนว่ามันมีตำแหน่งในสนามเพียงแค่ไม่กี่ตำแหน่ง แต่พวกเราทุกคนต่างก็เล่นเพื่อทีมทั้งนั้น ดังนั้นเราจึงเติบโตไปด้วยกัน แบ่งพื้นที่ภายในสนามและผลักดันกันและกันให้เก่งขึ้น นั่นคือสิ่งที่ผมมองว่ามันคือสิ่งที่พวกคุณเรียกว่าการแข่งขันนั่นแหละ มันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะ ในการแสดงให้เห็นคุณภาพที่แท้จริงสำหรับบรรดาผู้เล่นใหม่แล้ว พวกเราย้ายมาจากสโมสรที่แตกต่างกัน เราจำเป็นจะต้องหาจังหวะและการเล่นที่มีความเชื่อมโยงเข้าขากัน มันอาจต้องใช้เวลาเพื่อทำให้ทีมนี้สมบูรณ์แบบทั้งในแง่ของการเล่นและความเป็นหนึ่งเดียวกัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่ากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีนั่นเอง และเขาก็ถูกยกย่องเลยว่าเป็นอีกหนึ่งผู้นำทีมของเราในการแข่งขันซีซั่นนี้ นอกเหนือจากบรรดาแกนหลักเดิม แต่ล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางโซโบเอง มีการออกมาพยายามที่จะแสดงความถ่อมตนให้เห็นว่าในทีมมันมีผู้นำคนอื่นๆที่มีความโดดเด่นมากกว่าเขา เรามีผู้นำมากเพียงพอแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นทางเวอร์กิลฟานไดค์โมฮัมเหม็ดซาลาห์แอนดรูโรเบอร์สัน และทางอลิสันเบเกอร์ โซบอสไลกล่าว พวกเขาอยู่ที่นี่มานานมากกว่าผม บางคนอยู่ที่นี่มา เจ็ดถึงแปด ปีแล้ว จนได้เป็นกัปตันและรองกัปตันทีม ส่วนผมเองก็แค่พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดภายในสนาม ถ้ามันดูเหมือนว่าผมเป็นผู้นำจริงๆ ผมก็จะทำมันต่อไป แต่แค่เฉพาะในสนามเท่านั้น ไม่ใช่บทบาทนอกสนาม ทั้งนี้ทางโซโบยังมีการเน้นย้ำถึงความสำคัญของความสามัคคี โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ที่ทีมของเราประสบกับความยากลำบาก และมีทั้งช่วงเวลาขาขึ้นและขาลงแบบนี้ เราคือทีมที่มีความใกล้ชิดกันมากนะ ทุกคนปกป้องซึ่งกันและกัน ทุกคนมีความสุข เราทำเพื่อกันและกันอยู่เสมอ และนั่นก็คือสิ่งที่มีความสำคัญ โซบอสไลกล่าวต่อ เมื่อทุกอย่างกำลังไปได้สวยเราเองก็ยิ้มได้ บรรยากาศมันจะเป็นบวก และมันก็ง่ายที่จะทำให้เรามีความเชื่อมโยงต่อกันและกัน แต่สิ่งที่ยากที่สุดก็คือในช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเราก็ยังคงเดินหน้าจับมือร่วมกันไป และเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเราจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้ง เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูการให้สัมภาษณ์เปิดใจของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรากันบ้าง เมื่อเขาเองก็มีการออกมาพูดถึงก่อนหน้านี้ที่มันเกิดประเด็นดราม่าระหว่างตัวของทางเวนรูนี่อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับตัวของทางเวอร์กิลฟานไดปะกรังกัปตันทีมของเราเรื่องของเรื่องก็เริ่มต้นจากตัวของทางรูนี่นั่นแหละครับที่อยู่ดีๆก็ผีเจาะปากออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทั้งตัวของทางฟานไดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของเราว่าพวกเขาดูเหมือนจะขาดแรงจูงใจในการเล่นนับตั้งแต่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ไป จนถึงขั้นที่มีการใช้คำว่าเล่นแบบหมดไฟและภาษากายที่ออกมานั้นก็ขาดภาวะความเป็นผู้นำอย่างยิ่ง ซึ่งประเด็นดังกล่าวข้างต้นนั้นก็ทำให้เกิดวิวาทะกันหลายรอบระหว่างตัวของทางรูนี่กับทางฟานไดก่อนท้ายที่สุดเราจะได้เห็นตัวของทางรูนี่มีการออกมาขอโทษขอโพยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับประเด็นดังกล่าวข้างต้นนั้นตัวของทางสล็อตก็มีการออกมาชี้ให้เห็นเลยว่าสาเหตุที่ทำให้ทางฟานไดถูกวิพากษ์วิจารณ์นั้นมันเป็นเพราะว่าเขาทำมาตรฐานได้อย่างสูงลิ่วจนหลายๆคนพอมองเห็นว่ามาตรฐานนั้นมันลดลงมาเพียงแค่นิดเดียวถึงแม้ว่ามันจะยังคงสูงกว่าคนอื่นๆอยู่แต่คุณเองก็หลีกเลี่ยงเสียงวิจารณ์พวกนี้ไม่ได้ เขามีการตั้งมาตรฐานเอาไว้แบบสิบเต็มสิบเลยนะแล้วเมื่อใดก็ตามที่เขาเล่นได้สักเก้าเต็มสิบแบบนั้นบางทีมันจึงเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาสล็อตกล่าว แล้วบางทีผมก็มองว่าเขาสมควรจะมองว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือคำชื่นชมที่มีต่อตัวเขานะเพราะมันได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามาตรฐานที่ตัวของทางฟานไดได้ตั้งเอาไว้หรือสร้างขึ้นมานั้นมันสูงขนาดไหนกัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้คราวนี้เราจะมาดูเรื่องราวของทางทรอยดีนี่อดีตดาวยิงของทางแตนอารวาสวัตฟอร์ดที่ในตอนนี้เขาเองก็ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูฟุตบอลอย่างเต็มตัว ซึ่งเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยปรามาสตัวของทางครอนอแบดลี่แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการต้องมาเผชิญหน้ากับทีมอย่างทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ดังมากมาย นั่นจึงทำให้ตัวของทางดีนี่เองเชื่อว่าสุดท้ายแล้วแบรดลีย์นั้นน่าจะกลายมาเป็นบ่อน้ำมันให้ทางฝั่งของเรอัลมาดริดเจาะกันแบบสนุกเลยทีเดียวหลังจากผลงานของเขาในช่วงต้นฤดูกาลนี้นั้นมันก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะและนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อย่างที่เราทุกคนได้เห็นกันไปแล้วว่าแบรดลีย์ได้แสดงให้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขาจับตัวของทางวินิซิอุสจูเนียร์นั้นยัดใส่กระเป๋าไปเลยจนหายไปตลอดจะแทบทั้งเกมแล้วมันก็เป็นการต่อยอดผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาจากการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ก็เคยทำแบบเดียวกันแต่เปลี่ยนตัวละครเป็นทางคริยงเอ็มปาเป้ให้หายไปตลอดทั้งเก้าสิบนาทีด้วยซ้ำไปนั่นจึงทำให้เราได้เห็นตัวของทางยีนี่มีการออกมาขอโทษขอโพยทางแบรดลีย์ว่าเขาได้มองผิดไปจริงๆก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นและสุดท้ายฝีเท้าในสนามนั่นแหละที่มันเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง ผมเองเคยพูดเอาไว้ว่าโครนอแบรดลีย์ไม่มีทางที่จะหยุดทางวินิซิอุสจูเนียร์ได้เลยนะ ดีนี่กล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ The Football Exchange Podcast แต่จากฟอร์มการเล่นของเขาในตอนนั้นผมก็มองว่ามันก็ดูเป็นคำพูดที่ยุติธรรมดีแล้วนะ แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่ผมพูดออกไปนั้นมันผิดแบบเต็มๆเลย อย่างไรก็ตามผมก็มีคำถามหนึ่งอยากจะฝากไปถึงทางเจมี่คาราเกอร์ด้วยนะ ว่าทำไมพวกนักเตะของลิเวอร์พูลอย่างทางแบรดลีย์ถึงสามารถที่จะลุกขึ้นมาและเล่นได้อย่างสุดยอดมากมายขนาดนั้น ทั้งนั้นที่ก่อนหน้านั้นเจ็ดเกมที่ผ่านมาเขาทำไม่ได้แบบนั้น แต่ในตอนนี้เราได้เห็นร่างที่ดีที่สุดของตัวแบรดลีย์แล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ